สวัสดีครับ วันนี้จะเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหก นะครับ การบวกลบเศษส่วนนะครับเราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ ถึงจะบวกตัวเศษได้นะครับข้อที่หนึ่ง เศษสามส่วนสี่ ลบเศษสองส่วนห้า วิธีคิดนะครับ ต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับ เศษสามส่วนสี่ กับเศษสองส่วนห้า ทำส่วนให้เท่ากันที่ยี่สิบนะครับ ลบ สามคูณห้าได้สิบห้า สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ลบกับสองคูณสี่เป็นแปด ห้าสี่ยี่สิบ ลบกันเหลือ เจ็ดส่วนยี่สิบ อ่า เสร็จแล้ว ข้อที่สอง เศษห้าส่วนเก้า บวกกับเศษสี่ส่วนหก อ่า ทำส่วนให้เท่ากัน เก้ากับหกเจอกันที่สิบแปดนะครับ เก้าคูณสอง หกคูณสาม ห้าคูณสองเป็นสิบ เก้าคูณสอง สิบแปด สี่คูณสาม สิบสอง หกคูณสาม สิบแปด บวกกันได้ เศษยี่สิบสองส่วนสิบแปด ข้อนี้เป็นเศษเกินนะครับ เราจะทำให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละนะครับ ก็จะได้จำนวนเต็มหนึ่งเศษ สี่ส่วนสิบแปด ข้อต่อไปนะครับ เศษเจ็ดส่วนแปด บวกกับ เศษสี่ส่วนสิบสอง ทำส่วนให้เท่ากัน แปดกับสิบสองเจอกันที่ยี่สิบสี่ แปดก็ คูณสาม สิบสองก็คูณสอง เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด แปดสามยี่สิบสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่ บวกกันได้เศษยี่สิบเก้าส่วนยี่สิบสี่ เป็นเศษเกินอีกแล้ว ทำให้เป็นจำนวนคละได้จำนวนเต็มหนึ่งเศษ ห้าส่วนยี่สิบสี่ ข้อต่อไปนะครับ เศษสิบหกส่วนสิบห้า ลบกับเศษเก้าส่วนสิบ ทำส่วนให้เท่ากัน เจอกันที่สามสิบ สิบหกคูณสองเป็นสามสิบสอง สิบห้าคูณสองเป็นสามสิบ ลบกับ เก้าคูณสาม ได้ยี่สิบเจ็ด สิบคูณสามได้สามสิบ อ่าลบสามสิบสองลบยี่สิบเจ็ดเหลือ เศษห้าส่วนสามสิบ ข้อนี้เรา สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับใช้ แม่ห้าตัดห้าหนึ่งห้า ห้าหกสามสิบอ่าคำตอบก็คือเศษหนึ่งส่วนหก ข้อต่อไปนะครับข้อที่ห้า เศษสิบสองส่วนเก้า ลบกับ เศษสิบห้าส่วนสิบสอง ข้อนี้ทำส่วนให้เท่ากันนะครับเก้ากับสิบสองเจอกันที่ สามสิบหก เก้าก็ต้องคูณสี่ สิบสองก็ต้องคูณสาม สิบสอง สี่ สี่สิบแปด เก้า สี่ สามสิบหก สิบห้าคูณสามได้สี่สิบห้า สิบสองคูณสามได้สามสิบหกอ้าวลบกันนะครับสี่สิบแปดลบสี่สิบห้าได้ เศษสามส่วนสามสิบหกทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช้แม่สาม อ่ะ จะได้เศษหนึ่งส่วนสิบสอง ข้อต่อไปนะครับเศษเจ็ดส่วนสาม บวกกับ เศษห้าส่วนสี่ ข้อนี้สามกับสี่เจอกันที่สิบสอง สามก็ต้องคูณสี่ สี่คูณสาม เจ็ดสี่ยี่สิบแปด สี่สามสิบสอง ห้าสามสิบห้า บวกกันยี่สิบแปดบวกสิบห้าเป็น สี่สิบสามส่วนสิบสอง ทำให้เป็นเศษส่วนจำนวนคะ ได้จำนวนเต็มสามเศษ เจ็ดส่วนสิบสอง ข้อที่เจ็ด เศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสอง บวกกับ เศษสี่ส่วนสามสิบสาม ข้อนี้เจอกันที่หกสิบหก คูณยี่สิบเอ็ดคูณสามได้ หกสิบสาม ยี่สิบสองคูณสามได้หกสิบหก บวกกับสี่คูณสองเป็นแปด สามสิบสามคูณสองเป็นหกสิบหก อ่าบวกกันนะครับเป็นเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนหกสิบหกอ่าทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ จำนวนเต็มหนึ่งเศษ ห้าส่วน หกสิบหก ข้อที่แปด จำนวนเต็มสี่ ลบกับ เศษเก้าส่วนเจ็ดจำนวนเต็มสี่ก็คือเศษสี่ส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับก็คูณ เศษเจ็ดส่วนเจ็ด ลบกับเศษเก้าส่วนเจ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด ลบกับเศษเก้าส่วนเจ็ด ยี่สิบแปดลบเก้าเหลือ สิบเก้าส่วนเจ็ด ทำให้เป็นจำนวนคละ ได้จำนวนเต็มสองเศษ ห้าส่วนเจ็ด ข้อที่เก้านะครับเศษสิบห้า ส่วนยี่สิบเจ็ด ลบกับ เศษเก้าส่วนสิบแปด ข้อนี้ยี่สิบเจ็ดกับสิบแปดเจอกันที่ห้าสิบสี่นะครับ ยี่สิบเจ็ดคูณสอง สิบแปดคูณสาม สิบห้าคูณสองเป็นสามสิบ ยี่สิบเจ็ดคูณสองเป็นห้าสิบสี่ลบกับเก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ด ส่วนห้าสิบสี่ ลบกันเหลือจำนวนเศษสามส่วนห้าสิบสี่ข้อนี้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ใช้แม่สาม สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสามเหลือเศษสอง สามแปดยี่สิบสี่อ่าคำตอบก็คือ เศษหนึ่งส่วนสิบแปด ข้อที่สิบ เศษสิบเจ็ดส่วนแปด ลบกับเศษแปดส่วนห้าอ่าข้อนี้เจอกันที่ สี่สิบนะครับอ่า ก็คูณเศษห้าส่วนห้า ฝั่งขวาคูณ เศษแปดส่วนแปด สิบเจ็ดคูณห้าได้ แปดสิบห้า แปดห้าสี่สิบ แปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่ ห้าคูณแปดเป็นสี่สิบลบกันนะครับได้ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่สิบ ข้อต่อไปนะครับ ข้อสิบเอ็ด เศษสิบสามส่วนสิบสอง บวกกับเศษสี่ส่วนสิบห้า ทำส่วนให้เท่ากัน สิบสองกับสิบห้า เจอกันที่หกสิบ ฝั่งซ้ายคูณเศษห้าส่วนห้า ฝั่งขวาคูณเศษสี่ส่วนสี่ สิบสามคูณห้าได้ หกสิบห้า สิบสองคูณห้าได้ หกสิบ บวกกับ สี่คูณสี่ แปด ขออภัยครับ สี่คูณสี่ สิบหก สิบห้าคูณสี่ หกสิบ อ่า บวกกันเป็น เศษแปดสิบเอ็ดส่วนหกสิบ เป็นเศษเกิน ทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ได้จำนวนเต็มหนึ่งเศษ ยี่สิบเอ็ดส่วนหกสิบ ข้อที่สิบสอง เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ ลบกับ สามส่วนหนึ่ง ข้อนี้ก็ คูณเศษสี่ส่วนสี่ ยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ลบ สามคูณสี่ สิบสองส่วนสี่ ลบกันได้เศษเก้าส่วนสี่เป็นเศษเกินอีกแล้วทำให้เป็นจำนวนคละ จำนวนเต็มหนึ่งเศษห้าส่วนสี่ เรียบร้อยครับทั้งหมดสิบสองข้อ